กับสบายดีเบิร์ดสดีเบิร์ดสุขุสุคนพบพอกับบ่าวเอื้อเจ้ศรีเจ้เจี็ยบพี่น้อง
นี่
อยู่ด้านนี้นี่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานะ นี่ค่ะ
แม่ กำลังกำลังสิพากันปาลูกโป่ง
สไลเดอร์วะ สไลเดอร์บ่ไหวนะคะ
ขี่สไลเดอร์
ชอบเมื่อผูกเล่นสไลเดอร์ แล้วห้องถามบ่
เดี๋ยวบ่าวเอื้อเปิดกล้องด้านหลังด้วยพี่น้อง
เจ้าไปเอาแขนลง
อ้าว
มาจะใส่
เจซีมันกำลังสั่นลูกโป่งพี่น้อง
เออ
โอ้ย
เนี่ยมัน
ยังก็เสียบแล้วนะนั่นน่ะ นะ
เธอมาได้ไหม ว่า ที่เทื่อเลยไหน เออเอาเสื้อนึ่ง
เอาอีกเท่านึง
มันไม่เหลืออ่ะ มันต้องเลือกแล้วไหนขอโทษอย่างเนาะ
แน่น
นี่เฮ็ดแห้งเฮ็ดก้อยกันก็ได้มึง
เออ
มันพื้นเลยแล้ว
เออ
โอ้ก็เฮ็ดแนวนี้ละวะ เอาไม่บ่ได้บ่
เอาไหม
เอามาไม่เงินน่ะ คนโยนหลายกว่าเรา
เอาจังหวะสั้นกว่าสิ
มึงโยนสามกูโยนสอง
ห้าเลยแถมให้สุดหนึ่งสามลูกเอา
เออ เอาไปไปเอามีลูกแถมมีลูกแถม
เอานี่แทนด้วย อันนี้แถมนะคะแถมต้องได้นะคะ แถมก็ได้
เจซีจัดไป
โอ้ยอย่า
เอาคือวังกี้นะ
เออเอาคือเมื่อกี้
โอ้
โอ้
ย
มันกูเฮ็ดเล่นนั่นนะ เออนะ
น่า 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 ยิงปืนยิงอันนี้นะนี่ ยิงอันนี้
พ่อเสียร้อยหนึ่งเลย
เขาได้ได้ยิงอันนี้นะ
มาจ่ายเร็ว
โอ้ยก็มีรางวัลปลอบใจอยู่เอาเอาเอาได้กับรางวัลปลอบใจ
แล้วว่าปลอบใจ โอ้ยเฝ้าเก็บไว้เถอะเนาะ
มีแนวมีแถมไอ้สัตว์พ่อมีรางวัลปลอบใจให้พ่อ
เอานี่มาพี่มาพี่
เสียเงินร้อยหนึ่งก็ได้
อันนี้นั่นไหนเนี่ย
อันเช้าบาทหาลูก
สาวบาทหาลูกเอามาดูจักสาวหกสิบบาท
หกสิบบาท
กูกี่จะพัน
มันจีบกับสามสิบห้า
ยังหลอกแพง
บ่เกิดสัญญิงเด้อบ่สุขทุกคน
เอาพอนะคะเมดโคตาแล้วค่ะ
นั่นเด้นะโควต้าให้สาวบาทนะ
ชาวบ้านนึกก็ได้ซื้อ
อ่ะก็ห้าลูก
เหรอ
เออ ไป
เช้าบาทก็
เอาเลยไหน
เออ มาคอยคอยซุปเสียบให้มา คอยเสียบให้ เอ้า เป็นยิ่งรอดคอยเสียบให้เจ้า
โอ้ย มันคือบ่ออก
หนีบแห้งพูดนะเออ
ได้
โอ้ย
เปลี่ยนเป็นระบบไป
เจซีเอามึงดูเจซี
เด้เด้เด้นี่ยัดอันนั้นนี่
เอามึงดู โอ้ย <laughs> คนละหาลูกนะ คนละหาลูกนะ
คนละห้าลูกคนให้คนละห้าลูก
แม่มึงมาแย่งของกู
เด้เด้เด้นี่
เบิ่งท่าเบิ่งท่ายิง
ยืดออกไปยัดออกไปแขนน่ะ
เออ <laughs>
นี่คือมันได้ได้อันนั้นแม่นบอก
แมน
โอ้ยยิงถือผ่าก็ได้ผ่าแล้วกันนะ โอ้ยไม่ได้มันยิงไงนี่
โอ้ย
ห้าลูกห้าลูก
โอ้ยกระมือพูนกับไปแหละ
<laughs>
ห้าลูกคนว่าให้ห้าลูก
โอ้ยงั้นเข้าน่ะลายเลย
เออก็เสียบเสียบให้เสียบให้เบิดทุกคนนั่นแหละไปเสียบให้เราเราคนก็มาเสียบเจ้ามาเสียบให้เจ้า
เปลี่ยนกันเออ
นั่นฟังเจซี
มันแน่นกระดา
เราบอกว่าเสียบให้นะ
เออ
เออ
นี่
นั่นเดี๋ยวเห็ดลงเลยเด้อบัดนี้เอาเจ้าบัดนี้เอาเอา
เอาแน่นลาย
เออแน่นๆ
แน่นมันก็บ่ออกแหละ
อ๋อ โอ้ยย่านมันบอกโอ้ยยังไงต้อง
มีลายอยู่หันแหละ
โอ้ย
แน่น
<laughs>
ใช้มาดูให้คอยยิงเอง
อ่าอ่าเจ้าเสียบ เนี่ย
น่าเราได้แหละเห็นบ่
เอาทั้งลูกหนึ่งนี่
ดูสีมือดูสีมือ
ลูกหนึ่ง เจ๊ยังลูกหนึ่งนี่
ยังลูกหนึ่ง
รับตายยิงก็ได้นะดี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 
เอายิงมา
เอาดู
โอ้ย
ลมโพด
เออมันต่อแน่นๆมันบอก
เจ็ดเจ็ดบ่โตโกง
เกือบลง
เท่าไรแล้วนะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเอามาอีกสามบาทมาหาสิยำบัดนี้ โอ้สิไปเล่นสไลเดอร์วะสนะ
นั่นนั่นนั่นน่ะ เฮ้ยยังเอามั้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อย
มาหายิง ยังบ่ได้ฮอดบ้านอยู่พี่น้องสบายดีพี่น้อง
เสียเงินเท่าไรบาทเลยไม่ได้คิดกี่แหลกยัง ไม่ใช่กี่บ้าง จับเอาบะทงนั่นเออ
โอ้
แน่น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 
ย มันบ่แน่เลย แน่แน่
เออมันต้องเอาแน่นๆเหรอ บุเละ เบะ เอ
นั่น
อได้เอ็มเลยเฮ้ย
นั่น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 เห็นบ่
เฮ้ยนั่นคือแม่นแท้
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ต่างกันได้คนแม่นกับคนบ่แม่นนะ
ฉันว่ามันฟุกนะคะ ปวด แน่
ข่อยก็ว่าข่อยเล่งแน่อยู่นะว่าข่าว
ว้ายเกือบเฮ้ย
ถือผ้าได้ผ้าเพิ่นว่าเพื่อผ้าเพิ่นแล้ว
เอ็มเลย บ่แม่นแล้วท่ากาวบ่จัก
จ้าทำไมเราท่ากาวอยู่
ไม่เบิ่งลีลาการยิงของบ่เอื้อ ไอ้สิยิงบ่ดึกจักอันค่ะ ปั๊มเอ้
เอ็มร้อยด้วยนะ
มาลอง เลยเรือเบิดแหละ โอ้ยยังบ่เบิดบ่ หมดค่ะหมดโควต้าได้ไปจากอัน เออเจ้าน่ะซื้อซื้ออันนี้แปดสิบบาท
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง โอ้ละนอ ลงอีกแล้ว นางข่าวพ่อค่ะผู้ว่าบ่มีฝีมือหรอกะยา นั่น พอดู เล้งนะคักคักแต่ว่าบ่ถือ นั่น เอื้อยิงเอายิงเอา ใครอยู่บ่ลุบมาลุบแต่อันป่าลูกโป่ง
มันหลายอยู่เด้
คือบ่แก
เออ
ใส่ใส่
อ่า
ใส่ใส่
เจจีจกบ่เดี๋ยวขอชิงให้
ไม่เอา ฉันไม่เอาแล้ว ป้าดคันหูจังสี่กะให้ยิงแต่หง เอาเล็กๆวักเล่ เล็กๆตามมาจะมาเล่นสไลเดอร์ใช่ไหม
ใช่
ไป ไปเล่นสไลเดอร์
วันนี้เจสซี่จะมาเล่นสไลเดอร์กันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปพูเจเจ ไปพู
ม่วนบ่ ม่วนเยอะ
เออ
เฮาเฮาเล่นน้ำหน่อยเด้อ เฮาเล่นน้ำหน่อยเด้อ
<laughs> ไปผู้ไปขึ้นผู้
ไปไป
ไป
โอ้ยมาอีกแล้ว
<coughs> เออ เจ้า
น้องเพิ่นได้หั่น
เจ้าเก้าเวลาเดิม มันบ่มีไผเล่นนั่นน่ะ ไปเล่นให้เพิ่นเนี่ยไปไป
ไปเพิ่นได้สิได้ไปเด็กน้อยเขาก็แตกเบิดซะปะ บ่เติบบ่ยาย บ่เติบบ่
จ่ายจ่าย
เป็นล้าน
จ่ายเด้อ
มันจะเป็นอัน